วันที่ สิบเก้า มกราคม เป็นวันคล้ายวันพิราลัยของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ช่วงบุนนาค ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา จึงได้จัดงานเพื่อระลึกถึง โดยปีนี้ได้จัดงานตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคม มีกิจกรรมต่างๆ มากมายอาทิเช่น กิจกรรมทางวิชาการหลายด้าน การแสดงดนตรีโดยนักศึกษา การแสดงโขน และนิทรรศการ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีศรีสุริยวงศ์ ผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน แสดงเกี่ยวกับผลงานด้านต่างๆของท่าน และในโอกาสนี้ทางมหาวิทยาลัยได้จัดแถลงข่าวและเสวนาเรื่อง สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ มหาบุรุษผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน สู่การเป็นบุคคลสำคัญของโลก เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ของการเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินในรัชกาลที่ ห้า โดยมีผู้ร่วมแถลงข่าวและเสวนาคือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ลินดา เกณฑ์มา ว่าที่อธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปิยนาถ บุนนาค ภาคีสมาชิกราชบัณฑิตยสถาน และอาจารย์พราดิศัย สิทธิธัญกิจ ประธานคณะอนุกรรมการดำเนินงาน เพื่อเสนอชื่อสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ เป็นบุคคลสำคัญของโลก ด้านประชาสัมพันธ์ สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ เป็นผู้มีคุณูปการต่อแผ่นดิน ในฐานะผู้สำเร็จราชการแผ่นดินสยาม ทำคุณประโยชน์และมีผลงานมากมายหลายด้าน ซึ่งประจักษ์แก่สายตาชาวโลกมาแล้วในอดีต ทางคณะทำงานและผู้ทรงคุณวุฒิฝ่ายต่างๆ จึงได้ดำเนินงานเตรียมเสนอต่อองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรม แห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ให้สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ช่วงบุนนาค เป็นบุคคลสำคัญของโลกต่อไป
เนื่องจากสมเด็จพระบรมมหาศรีสุริยวงศ์เนี่ย ท่านเป็นผู้สำเร็จราชการนะครับเมื่อพศ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับเพราะนั้นในวาระที่จะครบหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับที่จะถึง สองพันสี่ร้อย ห้าร้อย หกสิบ นี้นะครับ ทางบ้านทางมหาวิทยาลัย บ้านสมเด็จเจ้าพระยานะครับกับคณะศิษย์เก่าและก็ประชาชนทั่วไปก็เห็นพร้อมกันว่า คุณูปการที่สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริวงศ์ ได้เป็นผู้สำเร็จราชการนั้นได้สร้างคุณูปการในอย่างใหญ่หลวงมากมายนะครับ จึงได้มีการเตรียมการนะครับที่จะเสนอเป็นบุคคลสำคัญของโลกโดยมีคณะกรรมการซึ่งประกอบไปด้วยราชบัณฑิต นะครับนักประวัติศาสตร์แล้วก็ผู้รู้นะครับในสายตระกูล บุญนาคเนี่ยมาช่วยกันนะครับซึ่งก็จากการศึกษาข้อมูลแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่า คุณูปการนั้นก็มีหลากหลายมากนะครับ โดยเฉพาะท่านเป็นตัวแบบของการเป็นข้าราชการที่ดีนะครับซึ่งก็เข้ากับสังคมในปัจจุบันนี้ที่ต้องการ ความสันตินะครับ โดยใช้ ความสามารถนะครับซึ่งสมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยท่านเป็นหนึ่งในห้าคนที่เข้าเจรจากับเซอร์จอห์นเบลลิงนะครับแล้วก็ทำสัญญากับชาวต่างประเทศนะครับท่านก็ใช้วิธีการอรุมอร่วยนะครับกับประเทศมหาอำนาจเพื่อรักษาประเทศไว้นะครับ ก็ทำเป็นผลให้ สนธิสัญญานั้นน่ะมีผลไปกับประเทศอื่นๆด้วยโดยเฉพาะถ้าเราแต่สืบค้นไปนะครับ ว่าสมเด็จเจ้าพระยามีคุณูปการอะไรคนคนคงจำได้ว่า ท่านได้เป็นบุคคลที่ทำการต่อเรือนะครับสินค้าแล้วก็เรือแบบฝรั่งนะครับได้เป็นคนแรกด้วยนะครับเพราะนั้นท่านทำกิจการในกรมท่าในสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยก็จะเห็นว่าท่านได้เกี่ยวพัน ในการเสริมงานพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยจนมีเงิน กองคลังคือเงินถุงแดงนะครับเอาไว้ช่วยเหลือประเทศในยามข้างหน้าต่อไปนะครับในคุณูปการเนี่ยผมว่าสมเด็จเจ้าพระยาเนี่ย หลายคนก็อาจจะยังไม่ไม่รู้นะครับ ก็มีคณะศึกษานะครับได้ศึกษาแล้วก็จะมีกิจกรรม อย่างต่อเนื่องเพื่อให้คนได้เข้าใจถึงว่าการเป็นข้าราชการที่ดีการเป็นผู้สำเร็จราชการที่มีอำนาจนั้นได้ประคับประคองตนอย่างไงนะครับแล้วก็จะเป็นผู้ที่ ประสานงานนะครับเพื่อให้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย ได้ ทำงานนะครับ ได้มีพระราชกิจน้อยใหญ่นะครับโดยโดยเฉพาะเรื่องการศึกษาซึ่งสมเด็จ เจ้าพระยาเนี่ยท่านก็ได้เริ่มการศึกษาเนี่ยมาตั้งแต่แรกนะครับเราก็คงจะได้ยินคำว่าราชราชวิทยาลัยนะครับที่จริงก็จะเริ่มจากในสถานที่ท่านก่อนนะครับแต่ตอนหลังเนี่ยราชวิทยาลัยก็ย้ายไปอยู่ที่นนทบุรีอันนี้ก็เป็นหลักฐานที่เราได้พบใหม่นะครับเพราะฉะนั้นการศึกษาโดยการเดินทางไปตามรอย ในสิ่งที่สมเด็จเจ้าพระยาได้สร้างไว้แม้กระทั่งวัดและก็สถานที่ต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เรา ได้เห็นคุณ